อิหยังล่ะพ่อเต้ย
มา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 
เห็นเห็ดหยังน้อบาดนี้
มาเลยมามา
คือม่วนคักแถวบ้านเพิ่น พู้น ยกมือไวๆเลยพี่น้อง
เอาเป็นที่พอเตยแล้วเด้อบ้านนี่
วุ้ย
มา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 ครับ
พ่อเต้ย
โอ้นี่นะกำลังโพดีนะครับ
ป๊าดว่าแม่นลูกกระสุนเลยบาดนี้พ่อเต้ย
เอาเป็นที่ของพอเตยละบ้านนี่
สุพ่อเพิ่นยกโป้เทแหล่เลย เอ้า
มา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 
มามามาสุดยอดแถวบ้านพ่อเต้ย
ขอจิ้มเด้อพี่น้อง
อุ้ย
ขอจิ้มบอกเพิ่น
บ่ บ่คิดบ่ฝันเลยเนาะพ่อเต้ยเนาะ
เอา สุดยอดเลยครับผม
จิ้มทาเด้อในหันเด้อสิเอารูปในนี้เด้อ
แม่นแม่นแม่น
ว่าแม่นกระสุนเลยให้พ่อเต้ยจิ้มทา
เอ้ย
โอ้ยพ่อเต้ย มาคักแท้ล่ะป๊าดพี่น้อง
แห่งสิเฮ็ดกับปะนะ
มื้อนี้กะหมานตาหนึ่งเนาะพ่อเต้ยหมานตาหนึ่งมีแต่ตุ้มๆเลยพี่น้องมีแต่ตุ้มๆเลยมื้อนี้
แม่ เบิ่งดอกเพิ่นครับผม
อลังการดอก
โซ่โซ่ดอกให้พี่น้องมึงจังหน่อยสุดยอดบ่ครับ
ดอกเห็ดปวก ขาใหญ่ๆ
ผ่านครับผม
อวบๆเลยมื้อนี้ สุดยอดเลยเนาะพ่อเต้ย
หันหันตะขายพี่น้องเขาเบิ่งน้ำเลยครับผม
พุ่นน่ะทั้งข้างเพิ่นอ้าว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว เอฟ ซี นักล่าเห็ดแม่เตะพ่อเตะป้าแตกเด้อมื้อกับผ้าเก่าป้าพี่น้องว่านบ่ได้มา มานำเบิ่งรุ่นมาเฮ็ดปวกพี่น้องเห็นหมู่เพิ่นว่าได้เฮ็ดปวกกูบ้าน ไปรุ่นไปส้มนะพ่อเตะเบิ่งมันจะหมานบ่ครับผม
ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกหม่องทุกบอนขอสวัสดี เอฟ ซี ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็วันที่สามสิบสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้อง นักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกกะผ้าเขาป่าน้องเมฆตำบลไหคาอำเภอบุญทลิก จังหวัดอุบลคืออีกคือเก่าล่ะพี่น้อง เห็นพี่น้องเพิ่นลงคลิปได้เฮ็ดปวกเนาะมื้อนี้ก็เลยไม้แรกเขานำเฮ็ดปวกเบิ่งพี่น้องสิมีบ่เนาะมื้อนี้เนาะ สิให้พ่อเตยแม่เตยได้เก็บได้หมานบ่ในมื้อนี้เนาะก็มาลุ้นมาส้ม ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจเด้อที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกเนาะจ้ะเนาะไปลุ้นนำกันยาวๆเด้อพี่น้องจนหอดถ่ายคลิปว่าสิหมานบ่ในมื้อนี้เนาะมีเฮ็ดหยังออกแน่ในป่าน้องมิกของเฮาเนาะค่ะเนาะอิหยังล่ะพ่อเตย
มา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 
เห็นเฮ็ดหยังน้อบาดนี้
มาเลยมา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 
คือม่วนคักแถวบ้านเพิ่น พู้น ยกมือไวๆเลยพี่น้อง
เอาเป็นที่พอเตยแล้วเด้อบ้านนี่
วุ้ย
มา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 ครับ
พ่อเต้ย
โอ้นี่นะกำลังโพดีนะครับ
ป๊าดว่าแม่นลูกกระสุนเลยบาดนี้พ่อเต้ย
เอาเป็นที่ของพอเตยละบ้านนี่
สุพ่อเพิ่นยกโป้เทแหล่เลย เอ้า
มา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 
มามามาสุดยอดแถวบ้านพ่อเต้ย
ขอจิ้มเด้อพี่น้อง
อุ้ย
ขอจิ้มบอกเพิ่น
บ่ บ่คิดบ่ฝันเลยเนาะพ่อเต้ยเนาะ
เอา สุดยอดเลยครับผม
จิ้มทาเด้อในหันเด้อสิเอารูปในนี้เด้อ
แม่นแม่นแม่น
ว่าแม่นกระสุนเลยให้พ่อเตยจิ้มทา
เอ้ย
โอ้ยพ่อเตย มาคักแท้ล่ะป๊าดพี่น้อง
แม่นถึงเฮ็ดครับพี่น้อง
แม่นหมดเด้อพี่น้องนี่
อุ้ยเบาที่เถาเอ้ย
เบิ่งเบิ่งสิไล่ให้พี่น้องเฮาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
พี่พี่นะ
ป๊าดพ่อเตยก็อยากจิ้มเดี๋ยวว่าทันได้ไล่ให้พี่น้องเฮาเบิ่งอยู่
อ่าพี่
ยาข่อย เบิ่งแน่อู้ดอกใหญ่แฮงพ่อเตยน่ะ
เออ เอ้ยพ่อเตยจิ้มก่อนได้ครับผม
พูดก็แม่น อุ
เอ้
ย พ่อเตยตื่นเต้นแฮง
ยไปเที่ยว
<laughs>
สั้นหน่อยครับผม
ตื่นเต้นขนาดเลย
ขอจิ้มครับผม
ป๊าด
ขอจิ้มมาจากกันนะพี่น้อง
มาสุดยอดทบานนี่
สุดยอด อลังการเลยครับผม
โหดโพ่บักโม่บักแตงเลยพ่อเตยเฮาโอ
เฮ้ยเบาที่ที่ขาแห้งเหรอเว้ย
้ยสุดยอดเลย
เบาที่ใหญ่แห้ง
โอ้ย สุดยอดเลยบานนี่
เบิ่งเด้อบ้านพ่อเตยที่เจ็บเด้อ
อ้าวใจเย็นๆเฮา ป๊าด
อู้แม่งกัดเพิ่นครับผม
ค่อยๆค่อยๆให้ให้ได้ห่างสุดพ่อเตยเอามีดหน่อยมา จิ้มนำ
สุดยอดครับผม
เอ้ยมานอีกแล้ว
สุดยอดครับผม ใจเย็นเด้อครับผม
<laughs>
พ่อเตยสิเอางามๆเหมือนเอ้ยเบานี่งามแฮงครับผม
ใจเย็นๆจะบอกไว้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อุ้ย
เฮ้ย
บ่ได้เก็บเห็ดหลายมื้อแล้วเมื่อวานนี่ก็บ่ได้เข้าป่าพี่น้อง
แม่น
อยากแต่นำงานจิตอาสาพี่น้อง
ครับครับผม
แม่เตยก็ได้พาพี่พาน้องหากินหาอยากนำ
เฮ้ ย ครับ
บ้านเฮาป๊าดพ่อเตยจักดอก
เบ้านี่ใหญ่แฮงพูนล่ามจนหัวพูนเลย
เอ้ย
ครับผมเอา
สุดยอดเลยบานป๊าดมื้อนี้คือมาพ้องามๆสวยๆแท้เด้บานนี้อีพ่ออีแม่ข้อยขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่นำป่านำเขาเด้
สุดยอดเลยครับผม เอ้
อ
ย
ที่ให้แม่เตยหมานพ่อเตยหมาน
เอ้ ยครับครับผม ลุ้นไปครับพ่อเตยแม่เตยมั้งครับผม
ป๊าดเพิ่นได้ขาสุดเลยรอบนี้
เอาเพิ่นแปลนแน่เด้ครับผม
งามๆเนาะ อุ้ย
เออสุดยอดครับผม
ก็บ่ทันได้เปิดคลิปอยู่เลยเลยเนาะพ่อเตยเนาะ
แม่นมาฮอดแล้วก็มาตามมาครับผม
อะ มาตามมาเลยเนาะ มาหมานโพนแหลกแหกหมานเลยพี่น้อง
อ้าวจุ่ม
อุ้ย
เบ้าแรกบ้อนเบิดอยู่เด้อครับผม
แม่นแม่น
แม่นเบิดนี่ครับผม
อุ้ยแต่สะออนคักเลย
อ้าวขอ
อ้าวยองพ่อเตยเฮาบัดนี้ <laughs> อู้อยากเก็บนำเด้ มื้อนี้ก็บ่คิดว่าสิมีเห็ด
แม่น
ก็ได้กระตา
เอากระ
รุ่น
กระตาหน่อยมาอีกแล้วล่ะครับผมมื้อนี้
น้อยมาอีกเด้อมื้อนี้กระตารุ่นกระตาเห็ดตาโหล
เอา
พายกระตาน้อยๆมาผัดมีหมานตลอดเนาะพ่อเตยเนาะ
หน่อย พอ บ่เตยหมานของ ตาหน่อยบ่สิได้พายตาหน่อย้อีหลีแหละครับผม
เอ ย สุดยอดเลยบาดนี้ มาคักมาแน่แท้ล่ะ เอ้ย
สุดยอดครับผม เบ้าเดียวได้ครับนี่ ต่อกันเลยครับผม
อุ้ย
เบ้าเดียวได้ผลเลยครับผม
มาคักมาแน่
มันได้จักซาเบ้านี่บุ้ยคักกะโหลครับผม
มันหลายเติบเด้อพ่อเตย เห็ดในโพนนี่ อ้าว ปานนั้นฟังทางนั้นบ่ทันได้เบิ่งอยู่ บ่ทันได้ส่องเด้พี่น้องนี่ พอเตยมาลุยหม่องเดียวเลยนี่มาจอด
มีด
เอาเอามีดแหลมติล่ะ มีดก็เอามาสองดวงดู
เออหักขานี่
หักใหม่โอ
เออ้
ขาข่อยหัก นั่นบ่ได้สุดเลยตัวนี้
ก็มีชุดแหน่บ่ชุดแหน่ครับผมเฮ้ย
โอ้ยมาถึกมือคักเลยมื้อนี้
ผ่านครับผม สุดยอดครับผม เฮ้ย
มาถึกมือเพิ่นโพคักเห็นพี่น้องเพิ่นลงคลิปเพิ่นมานเมื่อวานนี้เนาะ
แม่น
เอ้ายังมีอีกบ่พอเตอ
แม่น
โอ้
อืม ครับผม นี่กำลัง เห็นตาปลายครับผม
อ่ากำลังแทง
อืม
แม่เตยก็ตาบ่ดีปานใด
อ่าสุดยอดครับผม
ดอกฟิลีเนี่ยบ่เห็นหงหาแว่นตา
สุดยอดครับผม
แม่น งามแฮงอู้ย
อ่า เอาเบ้าสองครับผมบัด
โพนแหลกแหกมาน
อืมกำลังโผล่
ดอกเพิ่นตาสะออนค่ะ
อืมแม่งกัดดอกเพิ่นกับมัน หันไปผู้นี้ไปเตะ
เดี๋ยว จิบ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 
นั่นหากไหม
อืมขีดเพิ่น ต้องไว้ทางใหม่ ปาดพี่น้อง
หากไหมครับผม
ดอกดอกดอกพี่น้องดอก
เออ
สุดยอดเลย
เออ ครับผม จิ้มถือหากใหม่ครับผมค่าหากใหม่ เออสุดยอดครับ สอนน้ำพอเตยบ่ครับผม
ดอกสวยๆเนาะ
เออสวยๆเลย อืม เดี๋ยวจักสองตามเด้เนาะพี่น้องรุ่นนี่ ตาหน่อยตาใหญ่พอเตยบ่ว่าขอให้ได้สองตาสุดยอด
เอ้า
แม่งจอเพิ่นครับผมปวกนั่นล่ะครับ
เอารอบก่อนเพิ่นว่าพ่อเตยเก็บ
เอ อ
เห็ดปวกบ่ได้สุดขา รอบนี้พ่อเตยได้สุดเด้อ
รอบนี้พอเตยขอเย็นๆก่อนครับผม
เพราะว่า
เออนี่เฮ้ย
เพิ่นกำลังงามเนาะพ่อเตยเนาะ
อา เออ ยิ้มยากครับผม เพราะว่าเพิ่นอันนี้แห้ง
จิ้มเลาะขาติเจ้าจะจิ้มไกลเลยติ
อื้อหยังได้ยานมันถึกขาเพิ่นครับผม
เออ บ่ถูกดอก
เออ เดินไปกับพ่อเตยเจ้านี่
<laughs> สามดอก
สี่ดอกงามๆครับผมตัวนี้
ค่ะ สี่บอตัวนี้
เนียนเออ สุดยอดครับผม
ดอกใหญ่คักเลยตัวนี้ ฮะ เอฟ ซี อยู่ทางบ้านแม่เตยเพิ่นก็สั่ง เพิ่นคือสิหมานล่ะล่ะคือหลอบอ้าย
โอ้ยขาขาดครับผม
คือเสียดายขาแถบ้านพ่อเตยเอาให้มันสุดเบิ่ง
เสียดาย โอ้ยผีมันเพิ่นอันนี้มาผีเว้ย
ค่อยๆมันงอ
เพิ่นเพิ่นเอียงมาหาทางตัวพี่
แม่นขาเพิ่นงอ
เออครับเพิ่นมาเพิ่นไปหากับกระเบา
เอา เอาได้เบิดอยู่ดอกเอาเอา เอามือขวดเอาอันขาปาด
ปาด
สุดยอดเลย
สุดยอดครับผม
เอามือขวดเอาขาเพิ่นในหันโต๊ะเพิ่นหักน่ะเห็นบ่ อ่ะถมไปบ่เห็นกะถม
อื
ไว้เป็นเสือนำก็ดีคือกัน
มครับผม สุดยอดเลยครับผมอืมครับครับ ท่านพ่อเจ้าที่ก็ชื่นใจครับผม
โอ้ย
สุดยอดครับผม
เศร้าเมื่อยเลยพี่น้อง
อ้าว เขาปลามาสวยเติบอยู่ครับผม
บ่ได้เก็บ แม่นพระบิณฑบาตมานำทาง
แม่
คือเก่ามื้อนี้เนาะ
แม่
ว่าแต่สิบ่มีเห็ด มาส่องเบิ่งโพนนี่โอ้ยงามแฮงพ่อเต้ย
สุดยอดครับผม สุดยอดครับ อ่าพี่เฮ้ยโอ้
โอ้ย
ยอย่างนี้
สะอ่อนคักเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ดอกเห็ดมาคักมาแน่แท้ล่ะพ่อเต้ยเฮา
มาพี่เบิ่ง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  อ้าวมันมันครับผม
ดอกสวยแฮง
ไปเรื่อยเด้อครับพ่อเตยแม่เตย
โอ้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 
เป็นจังไดครับผมมันจะหมานหน่อยหมานหลายครับผ้ม
โอ อือ
อืม ถือขาจังไดก็พ่อเตยก็บอกบ่ถือกันครับผม
ฮะ
ขอจิ้มมาก่อนครับผม
ได้อยู่ดอก ผ่านผ่าน
ผ่านบ่ขานี่ครับผม อืม
เห็ดปวกอันขาวโพนนี่เพิ่นสิออกแต่โพนเพิ่นออกเด้อพี่น้อง
นี่ สุดยอดครับผม
บ่ได้ออกทั่วป่า
สุดยอดครับผม
บ่ได้ออกสู่โพน
นี่สุดยอดครับ
เพิ่นได้จิ้มเพิ่นก็ม่วนม่วนเนาะ แม่เต้ยแง้มเบิ่ง <laughs> คือกันล่ะกับพี่น้อง
ครับผม อือ โอ้ยดอก ขา
ขาอุ้ย
เฮ้ ยขาครับผมขาขาครับผม
มันคือสะออนแท้บาดนี้เหรอ
ขาครับผม
พ่อเต้ย
ปาดนี่
อยากบายนำเด้
โลละห้าร้อยก็พอซื้อเด้อครับคันจักสิ
<laughs>
เฮ้ยขาแข็งครับผม
ไกลโพด
เอ้าก็ย่านเด้ มันหักใหม่ร้ายครับผม เฮ้ย
อ้าวหมองพี่น้องเคยเก็บ มาส่องเบิ่งเด้อพี่น้อง ผู้ใดเคยได้เคยเก็บเนาะ
อืมแม่น
อาจสิออกไปเรื่อยๆ
โอ้ยครับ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 ผม
อ้าวเป็นที่ของแม่เตยพ่อเตยเนี่ยได้เก็บตุ้มๆรอบวังหัน
อืม คันแม่นอานี่เต็มตาติล่ะครับผม
แม่น
ป๊าด
งามงาม ตุ้มๆสุดยอดคือเก่าขาใหญ่ๆ
สวยๆเลยครับผม สุดยอดครับผม มาพี่เฮ้ย อย่ามาไหล
อื้อ
พี่ ตัวนี้ดิละ
เป็นกระสุนเลยพ่อเตย
โอ้ยขอนั่งตัวพี่
นี่พ่อเตย
พี่พี่ละ หออยู่หัวเพิ่นที่กำลังโผล่ครับผมพี่
เอ้า เล่งมือนี่เด้อพ่อเตยหลายเติบเด้นี่พุ่นน่ะ
พี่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 ครับผม
ปาดพี่น้อง
เล่งกับว่าเล่งอยู่ครับพี่พี่พี่
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
มามาพอเตะเดี๋ยวก่อน
อุ้ยหลายเติบเด้นี่พ่อเตย
บ่อาอยู่ดอกครับผมมันหันเฮ็ดจังไดล่ะ ภาคไม่หลายครับอยากฟ้าวอยู่ ใจเย็นกันครับผม พอเตะติงค่ายตัวบ่หักครับเฮ้ยครับ
เอ้ยกำลังผดดิน
นี่ละ
อือ
ล่างพ้นครับผม เบิ่งดีๆเด้อครับผม
เออดอกเพิ่น
สุดยอดครับ โอ้ยเบาใหญ่ดีแฮง ฮะ
สุดยอดเลยเอ้าตัวนี้บาดนี้
เบิ่งที่ก่อนครับเบิ่ง
เบิ่งเบิ่งเคลียร์เบิ่งมีอีกบ่เปิดเบิ่ง
นี่แม่นเบิดเด้อ เอ้ยนี่แม่นครับผม ปลาลูกกระสุนเด้อบาด พอเตยกับบ่กล้าเสียบกล้ายานมีดอก
อือ
อันนี้เพิ่นนำครับผม
แม่นหมดเด้
อือ
กำลังโผล่ดิน
ก้นพอเตยกับบ่กล้าก้นครับผม อือ
แต่ว่าเสียมก็เตรียมมาเด้พี่น้องอยู่ในรถ
ว่า
ว่า
บายมาก้นมัน
ว่าแต่สิบ่มานเนาะ
<laughs> อ้าว
ว่าเอามาเพื่อ
จุ่มนี่ก็
บ่ได้เฮ็ดก็คือขุดมัน
โอ้ยเบา หนาแฮงครับผม ดอกหนา หลายดอกครับเบาหนึ่งเบาหนึ่ง โอ้สุดยอดครับ เอ้า อืม
อืมเอาตัวเทิงนี่เอาตัวเทิง ปาดสามดอก
โอ้นี่ดิยุบบ่บ่แม่น
ยังอีกบ่
ว่าแต่บ่แม่น อ่าสวยๆครับเพิ่งเนี่ยแล้วเข้าหาเพิ่นกำลังโผล่ครับผม
เอาเอามานี่ก่อน
อืม สุดยอดครับ สมบูรณ์ดีแฮงเห็ดโพนนี่
งามคักเลย สะออนดอกเพิ่นเบิ่งแหน่พุ่น โอ้ย ดอกใหญ่ดอกงามคักเลยโอ้ย
นี่
ขาเบิ่งขาเด้อพี่น้องหลุดโอ้ย
อือ
แท่งดินขึ้นมาน้ำผอมพอเตยเอาเคลียร์ดินออกเบิ่ง
พี่พี่พี่
ให้พี่น้องเขาเห็นคักๆมึงแน่มึง
อือ ขาดครับผม
โอ้ย
นี่ขาดชั้นนี่นี่
เอาเอาขาเพิ่น ปาด
เบิ่งขาเพิ่นครับผมเบิ่งขาเพิ่น
<laughs> นิ้วมือพอเตย
สุดยอดเลยครับผม
อุ้ย อันนี้ดินออกน้ำแน่พอเตย
สุดยอดสุดยอด สุดยอดครับผม
โอ้ย อืมพี่น้องเลย มาคักมาแน่เด้อพี่น้องเฮ็ดหมู่เดียว
อ้าวสุดยอดครับผม พี่เฮ้ย
ยังบ่ทันเบิดเอ้า
ฮะ
ไปเรื่อยๆพอเตยเอ้า
มามาเรื่อยๆ
มาคักมาแน่ อือ
อืมร่างการแล้วครับผม เป็นใจสิพ่อเต้ม่วนแฮง
พวกนักล่าเห็ดนี่เห็นได้เห็ดแนวนี้ว่าแม่นได้ทองคำเด้อพี่น้อง <laughs> มาพ้อจั่งซี้
อยากให้พี่ให้น้องมาเบิ่งงามๆแบบสวยๆ
ได้ทองถูกหวย ลอตเตอรี่ก็บ่ดีใจเท่าพ้อเห็ดเด้พี่น้อง
แม่น
<laughs>
ดีใจก็ดีใจคนละอารมณ์ครับผม โอ้ผีก็แม่นตัวเถาะ
เออแม่นอยู่เห็นอยู่
อืม คนแรกแหกหมานครับผม
อือ
ลุ้นเบิ่งว่าพ่อเตยจะพ่อจะโพ่นเหมือนครับผม
ยังอยู่โพนแหลก เห็ดปวกโพนพี่น้องเห็ดปวกโพน
ม่วนแฮงครับผม หลอบว่าหัน คันแม่นบ่เฒ่าทิ่มบ่ครับผมได้หลายพ่อเตยว่าบ่หัน อืม สุดยอดครับผม
เฮ้ยขาเพิ่น ถ้าเพิ่นบานอาอานี่เนาะพอเตย
เออ หูยหันอา
เต็มตา
เต็มตาเลย
เอาฟังโพนทางนั้นสิมีบ่เนาะบานนี้เนาะ
อ่าลุ้นไปเรื่อยๆครับผม เออครับครับผม
เออฟังเดียวเอาออกแน่ดินนั่นน่ะ เออแกดินออกสวยๆ
มัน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 ครับผม
งามๆ พี่น้องฟังโพนทางนี้พี่น้อง
เบิ่งเบิ่งครับผม
คือสวยแต่พอเตย ป๊าด
สุดยอดครับผม
อู้
สุดยอดเลยครับ
เอาฟังทางนี้
พี่พี่ครับผม
เอาอีก อู้คืองามแท้
พี่ เบิ่งเบิ่งครับผม
อุ้ยตื่นเต้นขนาดเลยบัดนี้
ครับครับผม
ว้าด
พี่แม่นเบิดเลยพี่ละ
นี่เอาใบตองออกอีกนี่ใบตองเออ
สุดยอดครับผม
สวยๆเลยอุ้ย
พาด
โอ้พอเตยมาอลังการเด้อบัดนี้
เฮ้ ย ครับครับผม
ป๊าดดอก
สุดยอดครับ ปาดจุ่มนี่
เอาดึงออกดีๆตอง
สุด สุดยอดครับผม
อุ้ยงามแฮงงามแฮง
อืม
เห็ดพอดีงามเนาะพ่อเตยเนาะ
แม่นครับผม สวยๆ
อู้ในหันกะแม่นพี่น้องอู้ต้นนี้กำลังเป็นลูกกระสุนบัดนี้
ปาด สวยๆครับ สวยๆเลยครับผม
เอ้ยงามแฮงงามแฮงสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยเอาเก็บเลยพ่อเตยเฮาบัดนี้ สุดยอดแล้วมามันมื้อนี้
คนแรก คนแรกแหกมันกะสุดยอดแล้วครับผม
แม่เตยสะออนดอกเพิ่นคักเลย เฮ็ดมื้อนี้ เอ้ยจะแม่นมาถือกมือคักมื้อนี้
เฮ้ย อ่ะ
มาถือกมือเพิ่นงามคักเลย
แม่น
อลังการอีหลีเลย
แต่ว่าคันเป็นอาอานี่ เหลือตาบ่จักครับผม แต่นี่ก็ยังใกล้สิเต็มแล้วครับ
พอพอดีสวยล่ะพอเตยซ้ำนี่
ทำนี่พอดีงามครับผม
พอดีงามงาม สุดยอดเลย
สุดยอดครับผม
ต่อจากเห็ดปวกนี่
ปาด ปาดครับผม
ขากับพ่อขาเนาะ
เฮ้ยเบิ่งเบิ่งอ่าโอ้
โอ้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 เห็ด
โอ้เจ็ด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 เฮ็ดก่อยเฮ็ดก่อย
พอเตยจักดึงอีหยังใดเห็ด
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดก่อยเฮ็ดก่อยเฮ็ดก่อย อ่า
อืม ดึงหน้าดึงหลัง เห็ดอันสิมน
อืม สุดยอดครับผมเอ้
เอ้
ย
ย ดอก
เฮ้ย
มาหมานยามงามงามพอดีงามเลยมื้อนี้เอ้
อ่า
ยสุดยอดเลย
สุดยอดครับผม เฮ้ย
สวยๆเลย
เฮ้ย ครับผม
สวยงามคักเลย
เฮ้ย โอ้ย ปัจจมานครับผม สุดยอด รอบอาหารก็ออกได้ครับมันออกบ่หลาย รอบนี้
จังเลยเนาะ
ตังเลยครับผม พอด สุดยอดครับผม
โอ้ยจะเป็นยุงกัดแม่เตยเด้อบัดนี้
เฮ้ยเลี่ยนไป
ยุงหลายแฮงพี่น้องเอ้ย บ่ได้จุดยากันยุง
เตียงแล้วมันจักหรอครับมันบ่ได้เปิดได้เปลี่ยนหยัง เอาพอดอกนี่ก่อนเด้อ เฮ้ยสุดยอดเลยเฮ้ยขาเท้าละ
ดอก เอ้ย สะอ่อนคักเลยพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดปวกเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดปวก
มาเด้อเจ๊พี่ปอน้ำพอเตยผ่าน
มื้อนี้มาหมานเห็ดปวกคักเด้อ เอาเอาเอา
โอ้ย ปานดอกฝ่ายครับผม คักกระโดด สุดยอดครับ
ดอกสวยๆงามๆขาใหญ่ๆงามๆอวบๆเลย
ปานใหญ่ๆอวบๆครับผม ปาด ปาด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 มาไปเอาไป สุดยอดดีครับผม
ตึงกำลังอาอาบาน
โอ้ยนี่คันรุ่นนี่เหลือตาครับผม คันอ่ายังเหลือตาพอเตยตีละ ฮะ พอเตยยังคือแต่ละมือสิหาเฮ็ดหยังเนาะครับผม
ก็สิหาคลิปหยังให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมเนาะเฮ็ดอึดในช่วงนี้
แม่น แม่น อ้า
ถือว่ามีหมานล่ะพี่น้องขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่ให้มีหมานเด้อมื้อนี้ ให้
หมานไปเรื่อยๆแล้วครับผม
ให้มันหมานทุกมื้อเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่
เออครับ
ในป่าในเขาก็ได้
อ่า
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่เป็นกำลังแรงใจให้พ่อเต้ยแม่เต้ย
แม่น สู้ต่อไปแล้วครับผม
มีแรงใจสู้เนาะเฮ็ดออกบ่ออกเพิ่นกะ
แม่น
เขาเบิ่งเขาส้ม เห็นพี่น้องเขาเบิ่งเขาส้มคลิปแม่เต้ยพ่อเต้ยก็ดีใจนั่นล่ะพี่น้อง
เออ ดีใจแล้วครับผม มีกำลังแรงใจขึ้นมาสู่อีกแล้วครับผม
มีกำลังแรงใจสู่ต่อไปเนาะ
เออ แม่น อือ ขาวโพนครับผมเห็ดปวกขาวโพน สุดยอดครับผม อือ
เฮ้
พอเตยปากบอกได้แต่หือแหละครับผมปาด
เกินคำบรรยายพี่น้องเกินคำบรรยาย
แม่น ปาด
สุดยอดคือเก่า
พูดเลยพูดพูด
ดอกนี่มาใหญ่คักใหญ่แน่แต่เด้ปานนี้
เออครับครับ
แม่งกินดอกหนึ่ง
เป็นที่ของพ่อเตยแน่
บ่ทันสุด
เพิ่นเลิกครับผม
อืมเพิ่นดอกใหญ่เนาะเพิ่นน่ะโอ้
เอ อ
<laughs> สุด
สุดยอดครับผม
สุดยอดดอกเลย อีกจุ่มหนึ่งบ่เด้อ
ใส่สี่ดอกคุณต้น
อืมงามๆเลย
เฮ้ยสุดยอดครับผม คนดีนี่แม่นเกิด
อืม ปาด
เออครับผม
เบิ่งขาพุ่นนะ
เออขา ขาเป็นขาครับผ้ม
โอ แกงหวานๆ
ขาเป็นขาครับผม
แกงแซ่บแกงหวานเด้อพี่น้องเอ้ย
เออสุดยอดครับผม
เห็ดปวก สุดยอดเลยปัดพอเตย
พ่นเก่าครับผม
โพ่นนี่บานเนาะ
แม่นบานจะไปห้างบานเชียงเบิ้งแม่งกัดขาเพิ่นครับ
เอาบานก็เอาได้คือเก่า
โอ้ สวยๆครับผม
เห็ดปวกขาว
อู้เนี่ยกัดขาเพิ่นปวกบ่กัดวะ นี่
จักปวกจักแมงแล้วเพิ่นออกบ่หลายเนาะรอบนี้
บ่แม่น แม่น พ่นเก่าครับผมมึงที่พุ่น
เอาสิได้ย่างนำหาโพ่นเคยเก็บแล้วบัดนี้
แม่น
โอ้เพิ่นได้เห็ดกอตัวนี้
นี่ก็สองดอกเท่า ปาดอู้เสียดายขาบ่ได้เด้อครับผม บ่คือโพ่นแรกครับ แม่งกัดขาเพิ่น
แมงแมงกัด
กัดเบิดทุกดอกครับผม ลุ่นไปกับพ่อเตยแม่เตยยาวๆเด้อหมานบ่มื้อนี้ ตาแรกมีโอกาสแล้วล่ะครับผม อู้แม่งกัดเบิด เบิ่งตุ่มๆกัดบ่โอ้กัดคือกัน นั่นนี่กัดบ่ กัดเบิดครับผม
กัดคือกัน ขาขาด
อ้าวกัดกัดขาดกระยาเพิ่นเถอะแต่ว่าเพิ่นงามอยู่ครับผม สวยๆอยู่ครับ
อ่ะยังมีให้เก็บไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นอ้าวมันหมานครับผม
ตาตาแหลกแหกมัน
ตอนนี้แห้งหมานนะครับผม
เอาเห็ดเผิงดำพอเต้ย
ดำครับผม
บ่เคยเห็นออกจักเทื่อเนาะ
แม่นโอ้สวยๆเลยครับ
ดอกแหลกแหกมันของมือเด้อ อีกดอกสวยๆเลยเผิงดำ ยังมีดอกตูมอยู่เนาะ
แม่น
พี่น้องก็สรุปคลิปในวันที่สามสิบสิงหาพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้อง นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกมื้อนี้ก็มาสรุปคลิปอยู่ตลาดเห็ด ป่าบ้านน้องเม็กตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลเด้อพี่น้อง เงียบ
เงียบเหงาครับผม
เงียบเหงาอีกคือเก่าเนาะพ่อเตยในมื้อนี้
แม่น
เห็ดบ่ออกพี่น้องเห็ดบ่ออก เงียบเหงาคือเก่าบ่มีรถพ่อคันเลยในมื้อนี้ก็ได้เนาะ
แม่นแต่ว่าพอเตยบ่เหงาเด้อโซ่ตาเนี่ยเท้า
<laughs> แต่ว่าแม่เตยพ่อเตยมื้อนี้มานแบบอลังการความมานอีก
บ่เหงาครับผม
มานสุดๆเลยในมื้อนี้เนาะพ่อเตย
แม่น
เอามาสองตา เพื่อได้ขึ้นเฮ็ดตาโลว่าบ่มีเฮ็ด เอามาสองตามื้อนี้กะมานตาหนึ่งเนาะพ่อเตยมานตาหนึ่งมีแต่ตุ้มๆเลยพี่น้องมีแต่ตุ้มๆเลยมื้อนี้
แม่น เบิ่งดอกเพิ่นครับผม
อลังการดอก
โซ่โซ่ดอกให้พี่น้องมึงจังหน่อยสุดยอดบ่ครับ
ดอกเห็ดปวก <laughs> ขาใหญ่ๆ
ผ่านครับผม
อวบๆเลยมื้อนี้ สุดยอดเลยเนาะพ่อเตย
หันหันตะข่ายพี่น้องเขาเบิ่งน้ำเลยครับผม
พุ่นน่ะทั้งข้างเพิ่นอ้าว
ฮี
ขางามๆใหญ่ๆเลยพี่น้อง
ขางามๆอวบๆครับผม
หันถูกทางเลยในมื้อนี้มีแต่ตุ้มๆเข้าไปโพดแหลกแหกมันเลยเนาะพ่อเตย
แม่น
สุดยอดของความหมานสำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกเนาะจ้ะเนาะ สุดยอดอลังการความหมานในมื้อนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ
มื้อหน้าคลิปหน้าพ้อกันแล้วไหมมื้ออื่นหาหมานโชคดีหมานคือเก่าครับผมสวัสดีครับ